Hi, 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 I'm your little butterfly. Green, black, and blue make the colors in the sky. Hi, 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 I'm your little butterfly. Green, black, and blue make the colors.
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาดีโคกกลาง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี กลุ่มเครือข่ายหนองแสงสอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง บริหารงานโดย นายไพโรจน์ โคตรศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาดีโคกกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสาม คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านนาดีโคกกลาง มีผลการประเมินความพร้อมผ่าน ที เอส ซี Plus และพร้อมจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ ซึ่งในระดับประถมศึกษา มีครูประจำชั้นหนึ่งคนต่อหนึ่งห้องเรียน และในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีครูประจำชั้นสองคนต่อหนึ่งห้องเรียนโรงเรียนบ้านนาดีโคกกลาง ได้เข้าร่วมโครงการพิเศษ เช่น โรงเรียนคุณภาพของชุมชน โครงการ To be Number One โครงการสถานศึกษาริบบิ้นสีขาวต่อต้านความรุนแรงในครอบครัว ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตอนที่สอง การนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านอาคารสถานที่ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ได้ร่วมกันทำความสะอาดดูแลปรับปรุงอาคารเรียน ห้องเรียนทุกห้อง และบริเวณภายในและภายนอกโรงเรียน ให้มีความสะอาด เรียบร้อย และพร้อมใช้งาน รวมถึงได้มีการปรับปรุงแก้ไขจุดอันตรายภายในโรงเรียน ให้มีความปลอดภัย และมีการดูแลรักษาตรวจสอบระบบไฟฟ้า และระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้มีความปลอดภัยและพร้อมใช้งาน รวมถึงมีการจัดที่นั่งเรียนที่รับประทานอาหาร ให้มีการเว้นระยะห่าง และมีจุดคัดกรองตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้านคุณภาพของผู้เรียน หนึ่ง ได้มีการจัดทำรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของสถานศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ได้มีการกำหนดแนวทางยกระดับผลสัมฤทธิ์ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โดยการดำเนินตามโครงการยกระดับคุณภาพผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จำนวน สิบเจ็ด คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านนาดีโคกกลาง ได้มีการกำหนดเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ดังนี้ หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ อาร์ ที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ด้านการอ่านออกเสียง ร้อยละแปดสิบสี่ ด้านการอ่านรู้เรื่อง ร้อยละแปดสิบสี่ รวมทั้งสองด้าน ร้อยละแปดสิบสี่ สอง ผลสัมฤทธิ์ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ด้านภาษาไทย ร้อยละเจ็ดสิบ ด้านคณิตศาสตร์ ร้อยละเจ็ดสิบ รวมทั้งสองด้าน ร้อยละเจ็ดสิบ สาม ผลสัมฤทธิ์ โอเน็ต ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ร้อยละสี่สิบสอง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ร้อยละสามสิบเอ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ร้อยละสามสิบสาม และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ร้อยละสามสิบ และในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ร้อยละสี่สิบ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ร้อยละยี่สิบหก กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ร้อยละสามสิบสาม และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ร้อยละสามสิบเอ็ด ซึ่งกำหนดเป้าหมายโดยคิดเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ จากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม โรงเรียนบ้านนาดีโคกกลางได้มีการจัดทำแผนกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพ ได้แก่ การเพาะปลูกเห็ด เห็ดนางฟ้านาดี ซึ่งนักเรียนต้องเป็นผู้ลงมือปฏิบัติเองในทุกๆขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การสร้างโรงเพาะเห็ดจนกระทั่งเก็บผลผลิตขาย และออกแบบผลิตภัณฑ์รวมถึงการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เป็นต้น สี่ โรงเรียนบ้านนาดีโคกกลางได้มีการจัดทำแผนโครงการกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต เช่น โครงการจัดการขยะในโรงเรียน โครงการส่งเสริมสุขภาวะที่ดีและมีสุนทรียภาพ โครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด โครงการดนตรีไทย ดนตรีสากล และนันทนาการ เป็นต้น ห้า โรงเรียนบ้านนาดีโคกกลางได้มีการจัดทำข้อมูลการติดตามนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก สำเร็จการศึกษาจำนวน ยี่สิบหก คน ศึกษาต่อที่โรงเรียนบ้านนาดีโคกกลาง ยี่สิบสอง คน และศึกษาต่อต่างโรงเรียน สี่ คน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สำเร็จการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน และเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เจ็ด คน และเข้าศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน สิบสาม คน ด้านการบริหารจัดการ ผู้บริหารสถานศึกษาได้มีการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมอบหมายงานให้กับครูประจำชั้นในแต่ละชั้น และจัดตารางเรียนตารางสอน รวมถึงออกคำสั่งมอบหมายงานให้กับผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน และได้มีการทำแผนช่วยเหลือนักเรียนเพื่อลดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ เช่น แผนการสอนเสริมตามโครงการส่งเสริมประสิทธิภาพการแสวงหาความรู้ ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านนาดีโคกกลาง ได้มีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบันในทุกๆระดับชั้น และคณะครูทุกคนได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้แบบ Active Learning อย่างน้อยคนละหนึ่งวิชา รวมถึงได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และนักเรียนบ้านนาดีโคกกลางทุกคน มีอุปกรณ์เครื่องเขียนและหนังสือแบบเรียนครบทุกคนทุกชั้น โรงเรียนบ้านนาดีโคกกลาง ขอขอบคุณคณะกรรมการการนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอย่างสูงยิ่ง